ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทำราดหน้าหมี่กรอบกันนะครับหรือว่าหมี่กรอบราดหน้าหมูหมักนะครับโดยการหมักวิธีธรรมชาตินะครับไม่ใช้ ผงหมักนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ การทำอาหารก็ต้องใจเย็นๆนะครับจะได้เมนูที่อร่อยนะครับทุกคนชอบนะครับและก็ทำค้าขายดีด้วยนะครับสูตรอร่อยค้าขายดีนะครับหมูหมักนุ่มธรรมชาติทานแล้วจะติดใจทั้งครอบครัวนะครับหมี่กรอบราดหน้าหมูหมักนะครับต้อม ชาแนล53นะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะเป็นหมูเนื้อแดงนะครับติดมันหน่อยก็ได้นะครับผมนะครับล้างให้สะอาดด้วยเกลือนะครับ 3-4 น้ำนะครับแล้วก็หมักด้วยซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงครับผมนะครับแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปใบหนึ่งนะครับไข่ไก่นะครับผมนะครับแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนแครอทนะครับ คะน้าต้นใหญ่นะครับแล้วก็กะหล่ำปีนะครับอันนี้ก็คือหมี่กรอบนะครับซื้อสำเร็จรูปมานะครับ เลือกซื้อเจ้าที่เขา เรียกว่าเจ้าประจำที่ว่าใหม่ๆนะครับจะได้ไม่เหม็นหืนนะครับแล้วก็ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ เต้าเจี้ยว กระเทียมนะครับพริกไทยป่นนะครับผมแล้วก็ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับใส่ไข่ลงไปฟองนึงนะครับแล้วก็ขยำขยำให้ทั่วเลยนะครับ ส่วนผสมที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมี ซีอิ๊วขาวนิดนึงน้ำมันหอยหน่อยนึงนะครับซอสปรุงรสนิดนึงครับจะใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับใส่ลงไปนิดนึงครับผมแล้วก็ขยำขยำแล้วก็ตอกไข่ใส่ไป1ฟองนะครับ หมูในชามนี้ก็จะครึ่งกิโลนะครับ หมักไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีนะครับเพื่อนๆครับ หมูเขาก็จะนุ่มนะครับโดยวิธีธรรมชาตินะครับไม่ใช้ผงหมักนะครับไม่ใช้ผงหมักนะครับ นะครับ มาดูต่อไปนะครับ การหั่นนะครับแครอทก็จะหั่นประมาณนี้นะครับข้าวโพดอ่อนแล้วก็ก้านคะน้าก็ปอกเอาส่วนเปลือกของก้านออกไปนะครับแล้วก็หั่นประมาณนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะหั่นแนวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับให้มันน่าทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนใบคะน้ากะหล่ำปีนะครับเป็นเขาเรียกว่าราดหน้าผักรวมนะครับนะครับ แล้วก็กระเทียมก็ทุบให้เรียบร้อยนะครับ แป้งข้าวโพดก็ใส่น้ำไปหน่อยนะครับคนให้ส่วนผสมของแป้งละลายนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผงปรุงรสนะครับ ในถ้วยก็จะเป็นเต้าเจี้ยวนะครับ มาลงมือทำ น้ำราดหน้ากันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับเจียวให้หอมนะครับจากนั้นก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะครับเต้าเจี้ยวนี่ผมใส่ผสมน้ำซุปลงไปครับก็เลยดูใสหน่อยนะครับ นะครับผัดให้หอมนะครับเต้าเจี้ยวผัดกับ กระเทียมเจียวนะครับให้หอมนะครับตามด้วย ใส่น้ำซุปลงไปเลยนะครับน้ำซุปน้ำสต๊อกนะครับที่ท่านมีหรือว่าถ้าไม่มีก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ จากนี้ก็เอาก่อนที่จะใส่น้ำซุปนะครับเอา น้ำตาลปี๊บนะครับลงไป ละลายก่อนนะครับละลายผัดรวมกันนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ผงปรุงรส ซอสซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะครับ กะปริมาณด้วยนะครับผัดให้หอมนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ นี่ครับใส่น้ำซุปลงไปเลยนะครับหรือว่าจะมีน้ำเปล่าก็ใส่น้ำเปล่าได้นะครับถ้าเป็นน้ำซุปจะอร่อยกว่านะครับผม นะครับ พอน้ำเริ่มร้อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่หมูลงไปนะครับ กะปริมาณเอาเลยครับ อันนี้ผมจะทำแค่2ชามก่อนนะครับ ทำ2ชามก่อนนะครับยังใส่ไม่หมดนะครับหมูนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้ทำมื้อต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ครับเป็นราดหน้าสูตรเข้มข้นนะครับของผมนะครับเมื่อน้ำ เริ่มร้อนนะครับใส่ผักส่วนที่หนาลงไปก่อนนะครับก็จะเป็นแครอทข้าวโพดอ่อนและก็ก้านคะน้านะครับนะครับพอเดือดสักครู่นะครับสักครู่เราค่อยใส่ใบส่วนใบไปนะครับ ใส่ส่วนใบนะครับไม่ว่าจะเป็นใบคะน้านะครับหรือว่ากะหล่ำปีนะครับสองอย่างนี้เขาจะสุกเร็วนะครับ ค่อยๆคนไปครับถ้าน้ำแห้งไปก็ใส่น้ำเพิ่มไปได้นะครับเพื่อนครับ เรียกว่าเป็นสูตรอร่อยสูตรเด็ดนะครับทำทานในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับหรือว่าวันที่อยากทานนะครับลองทำทานดูนะครับทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับเป็นอาหารตามสั่งก็ได้นะครับสั่งราดหน้ามาก็ทำให้ลูกค้าเลยนะครับ บางท่านอาจจะใส่แค่คะน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม อาจจะใส่ผักอะไรที่เราต้องการก็ใส่ไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดก็ใส่ได้นะครับผักรวมต่างๆนานานะครับ เมื่อผักเริ่มสลดนะครับผักเริ่มใกล้สุกเราก็ใส่ แป้งลงไปนะครับที่เราผสมน้ำไว้นะครับแป้งข้าวโพดนะครับ นะครับ บางท่านก็อาจจะใช้แป้งเท้าบางท่านก็ใช้แป้งมันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม สำหรับผมแล้วชอบใช้แป้งข้าวโพดนะครับมันก็ไม่คืนตัวด้วยนะครับ นะครับนี่ครับ เมื่อชิมรสชาติเสร็จได้ที่แล้วก็ตักใส่ชามเลยนะครับ ถ้ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ราดลงบนเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นหมี่กรอบนะครับหมี่กรอบซื้อสำเร็จรูปมานะครับ นี่ครับใส่ถ้วยแล้วก็เคียงข้างด้วยหมี่กรอบนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำพริกน้ำส้มนะครับน้ำปลาน้ำตาลนะครับส่วนชามนี้ก็จะเพิ่มเติมด้วย ซอสพริกศรีราชานะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับด้วยซอสพริกศรีราชานะครับสำหรับชามซ้ายมือนี้นะครับ เติมน้ำตาลทรายนะครับ เติมพริกป่นนะครับทำไว้แล้วนะครับขอบคุณมากครับเข้ามาติดตามรับชมนะครับเมนูเด็ดเมนูอร่อยของวันนี้นะครับเป็นเมนูจานโปรดของหลายๆท่านนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53ด้วยนะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับเมนูอร่อยๆครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ